เหรียญยันต์สวนห่วงเชื่อมที่น่าสงสัย เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า สงสัยอย่างไร นี่นะครับรูปลักษณ์ของเหรียญ จะเป็นเหรียญที่จัดทำขึ้นหรือลืมตอกโค้ดช่วยกันพิจารณานะครับ แต่ที่แน่ๆคือไม่มีโค้ด เหมือนกับเหรียญนวะทั่วไป ห่วงเชื่อมจะเป็นสีทองเหลืองครับ อันนี้คือด้านหน้าที่ระลึกหลวงปู่แผ้วปวโร แล้วก็มีปั๊มคำว่าหลวงปู่แผ้วแล้วก็ปวโร อันนี้คือด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ด ไม่มี number ตัวหนังสือตัวยันเหมือนกัน ห่วงด้านบนจะเป็นออกสีทองเหลืองที่ที่เชื่อมนี่เหรียญด้านข้างครับเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับเหรียญที่มีโค้ดมี number นะครับ เหรียญยันสวนห่วงเชื่อมเนื้อนวะ อันนี้กล่อง อันนี้เป็นที่มีโค้ดมี number อันนี้เป็นกล่องที่ไม่มีโค้ดไม่มี number นะครับ อันนี้ลักษณะของกล่องอันนี้เหรียญที่ออกจากวัดเนื้อนวะนะครับ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบ อันนี้เหรียญจริงครับ ที่มีโค้ดมี number นะครับ ห่วงเชื่อม รอยห่วงเชื่อม สีก็แตกต่างกับสีเมื่อสักครู่ ตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือ อันนี้จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือที่ชัดเจนและเรียบร้อย เนื้อเหรียญจะเห็นว่าเป็นเส้นขนแมวนะครับ เนื้อเหรียญจะเป็นเส้นขนแมว ดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะมีโค้ดเนื้อนวะจะมีโค้ดคำว่าแปดรอบอยู่ด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามีโค้ดแปดรอบอยู่ด้านข้าง และมี serial number อยู่ทางด้านขวา โค้ดแปดรอบอยู่ทางด้านซ้าย ตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือชัดเจนกว่า ขอบเหรียญด้านข้างครับ ขอบเหรียญด้านข้าง ขอบเหรียญด้านข้างจะเป็นสีคนละสี ขอบเหรียญด้านข้างจะเป็นสีทองแดงนะครับ เนื้อนวะนะครับ ขอบสีด้านข้างจะเป็นสีทองแดงนี่ครับ เปรียบเทียบ เหรียญด้านซ้ายคือเหรียญที่ออกจากวัดนะครับ เหรียญทางด้านขวาคือเหรียญที่ไม่มีโค้ดไม่มี number ตัวหนังสือคำว่าหลวงปู่แผ้ว ก็แตกต่างกัน ไม่คมชัด เนื้อเหรียญนะครับ ด้านซ้ายจะเนื้อเหรียญจะมีลายเส้นขนแมว ด้านขวาจะไม่มีเหรียญออกจากด้านด้านนะครับ ถ้าเนื้อนวะที่ออกจากวัดเหรียญจะเงา มันเงา ด้านหลังครับ เหรียญด้านซ้ายจะมีโค้ดแปดรอบแล้วก็ number อยู่ด้านขวา ตัวหนังสือคมชัดกว่า มาดูเหรียญด้านข้างนี่นะครับ ลักษณะเหรียญด้านข้าง ที่ขวามือของผมจะเป็นเหรียญที่ไม่มีตอกเลขตอก number ด้านซ้ายจะเป็นเหรียญของแท้เหรียญแท้ที่เช่ามาจากวัดมีตอกเลขมี number นะครับ ขอบเหรียญด้านข้างก็จะต่างกัน ครับ อันนี้คือจุดสังเกตนะครับ เป็น ถ้าใครมีความคิดเห็นประการใดก็ท้วงติงขึ้นมาได้นะครับ ว่าเหรียญนี้ลืมตอกโค้ดหรือไม่ หรือเป็นเหรียญที่ทำตั้งใจทำขึ้นมานะครับ ส่วนผมก็ ถ้าที่เห็นที่สังเกตดูก็มี คนที่ติดตามให้มาช่วยไลค์ช่วยรีวิวให้หน่อยกับเหรียญนี้ ป้องกัน คนที่มาเล่นใหม่นะครับ คนที่มาเล่นใหม่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ